เรียนวันนี้นะคะ เราไปเรียนในวิชาการงานอาชีพกันค่ะ และเรื่องที่คุณครูนำมาฝากนักเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับการกวาดพื้นนั่นเองค่ะ สำหรับจุดประสงค์ใน เรื่องนี้นะคะ ก็คือนักเรียนบอกชื่อเครื่องมือที่ใช้ในการกวาดพื้นได้ค่ะ และนักเรียนใช้เครื่องมือในการกวาดพื้นได้อย่างถูกต้องถูกวิธีค่ะ และ 3 นะคะ นักเรียนเห็นความสำคัญของเครื่องมือที่ใช้ในการกวาดพื้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องมือที่ใช้ในการกวาดพื้นกันก่อนนะคะ คุณครูว่านักเรียนคงจะผ่านตานักเรียนมาบ้างแล้ว เพราะคุณครู เคยสอนไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเครื่องมือที่เราใช้ในการกวาดพื้นนั้น เราใช้เครื่องมืออะไรบ้างนะคะ เครื่องมือแรกเลยก็คือไม้กวาดดอกหญ้าค่ะนักเรียน ไม้กวาดดอกหญ้านี้ นักเรียนสามารถพบเห็นได้ทั่วไปไม่ว่าจะเป็นที่บ้านของนักเรียน หรือที่ห้องเรียนของนักเรียนใช่ไหมคะ และเครื่องมือที่2คือไม้กวาดทางมะพร้าวด้ามยาวค่ะ นักเรียนก็พบเห็นได้ที่โรงเรียนใช่ไหมคะ หรือบ้านใครก็อาจจะมีไม้กวาดชนิดนี้อยู่ด้วยนะคะ สำหรับ อุปกรณ์ที่4นะคะ ก็คือไม้กวาดทางมะพร้าวด้ามสั้นนั่นเองค่ะ และ สุดท้ายนะคะ ที่ตักผงค่ะนักเรียน เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานกันดีกว่าค่ะว่าเครื่องมือแต่ละชนิดที่คุณครูนำมาฝากนักเรียนในวันนี้นะคะ มีวิธีการใช้งานที่เหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สำหรับไม้กวาดดอกหญ้านี้นะคะ นักเรียนมีวิธีการใช้งานที่ง่ายมากๆเลยค่ะ โดยจับไม้กวาดเอียงเล็กน้อยค่ะนักเรียน โดยหันปลายไม้กวาดออก แล้วค่อยๆกวาดสิ่งสกปรกจากมุมห้องนะคะนักเรียนมากองรวมกันไว้ จากนั้นกวาดเศษผงใส่ที่ตักผงได้เลยค่ะ แล้วนำไปทิ้งถังขยะ เห็นไหมคะ วิธีการใช้ไม้กวาดดอกหญ้าของเรานั้นง่ายมากๆเลย นักเรียนก็สามารถทำได้ด้วยตนเองเช่นกัน ต่อไปนะคะนักเรียนที่ตักผงค่ะสำหรับที่ตักผงนี้นะคะ วิธีการใช้งานก็จับบริเวณด้ามของที่ตักผงนะคะ แล้วใช้ไม้กวาดดอกหญ้ากวาดเศษผงใส่ที่ตักผงนะคะ เพื่อนำ ขยะที่เรากวาดได้นะคะ ไปทิ้งนะคะทำให้สะดวกสบายยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นไม้กวาดทางมะพร้าวด้ามยาวค่ะนักเรียน วิธีใช้งานนะคะ ก็คือใช้มือที่ถนัดนะคะ จับที่ด้ามบนของด้ามไม้กวาดนะคะ และใช้เครื่องมือข้างล่างที่ไม่ถนัดนะคะ จับให้ต่ำลงมานะคะ แล้วกวาดโดยเอียงไม้กวาดเล็กน้อยนะคะ ขณะใช้กวาดควรมีผ้าปิดปากหรือปิดจมูกนะคะ เพื่อป้องกันฝุ่นละอองที่จะเข้าสู่ร่างกายของเราค่ะ ไม้กวาดนี้นะคะ จะจับ2มือใช่ไหมคะ ส่วนไม้กวาดดอกหญ้าสามารถ จับเพียงมือเดียวก็ได้นะคะ ต่อไปเป็นไม้กวาดทางมะพร้าวด้ามสั้นค่ะ วิธีการใช้งานนะคะ ก็คือจับไม้กวาด ตรงปลอกหุ้มนะคะนักเรียนให้เอียงเล็กน้อย แล้วนั่งยองๆกวาดเศษขยะหรือน้ำไปในทิศทางที่เดียวกันนะคะ เวลากวาดน้ำไม่ควรสะบัดปลายไม้กวาดนะคะ เพราะจะทำให้น้ำ กระเซ็นกระเด็นนะคะ เปียก โดนตัวของเราเองได้นะคะ เห็นไหมล่ะคะ แต่ละ ชนิดจะมีวิธีใช้ที่แตกต่างกันออกไปค่ะนักเรียน เราไปช่วยกันสรุปบทเรียนในวันนี้กันดีกว่าค่ะสำหรับบทเรียนในการกวาดพื้นนี้นะคะ ก็จะทำให้บ้านของเราเป็นยังไงคะ สะอาดน่าอยู่นะคะ ดังนั้นเราจึงเรียนรู้วิธีการใช้เครื่องมือที่ใช้ในการกวาดพื้นนะคะ อย่างถูกต้องและถูกวิธีค่ะ เพื่อให้พื้นห้องของเรานะคะ สะอาดและถูกสุขอนามัยอีกด้วยค่ะ สำหรับของฝากจากคุณครูนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราเรียนเรื่องการกวาดพื้นใช่ไหมคะ โดยจะใช้ลักษณะไม้กวาดที่แตกต่างออกไปใช่ไหมคะ โดยมี3ไม้กวาดนั่นก็คือไม้กวาดดอกหญ้า ไม้กวาดทางมะพร้าวด้ามยาว และไม้กวาดทางมะพร้าวด้ามสั้น และจะใช้ที่ตักผงใช่ไหมคะนักเรียน งานของนักเรียนในวันนี้ก็คือให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอสั้นๆในการกวาดบ้าน กวาดบริเวณบ้าน ของนักเรียนนะคะ อัดเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ นักเรียนสามารถใช้ไม้กวาดชนิดใดก็ได้นะคะ ในการทำความสะอาด ไม่ว่าจะเป็นไม้กวาดดอกหญ้า ไม้กวาดด้ามมะพร้าวด้ามยาว ไม้กวาดก้านมะพร้าวด้ามสั้นนะคะ นักเรียนจะเลือกใช้เครื่องมือชนิดไหนก็ได้นะคะ ในการกวาด กวาดแล้วเป็นไงคะนักเรียน กวาดเสร็จแล้วก็ต้องใช้ที่ตักผงใช่ไหมคะ เก็บเศษขยะของเราและนำไปทิ้งให้เรียบร้อยนะคะ คุณครูจะรอดูคลิปวิดีโอของนักเรียนอยู่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณนักเรียนมากค่ะที่ตั้งใจเรียนและตั้งใจฟังคุณครูนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวิชาต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ